ที่รัก ผมขอกินน้ำหน่อยนะ
นี่ อย่ากินแก้วคนอื่นสิลูก กินแก้วแม่ดีกว่าจ้ะ
ดีเลยค่ะ ดื่มแก้วเดียวกับแม่เนี่ยก็เหมือนได้จูบปากกับแม่ทางอ้อมเลยเนาะ มากินข้าวกับครอบครัวสามีครั้งแรกทำให้ฉันอึดอัดมาก
ทำไมเธอพูดแบบนี้ คิดว่าตัวเองเป็นใคร
แล้วแม่คิดว่าแม่เป็นใครเหรอคะ แต่ถ้าฉันทำตัวอ่อนแอ ก็จะโดนพวกเขารังแก งั้นหนูขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
นี่โอ้ทำไมลูกสะใภ้ของเธอคนเนี้ยชักหยิ่งจังเลยนะ
ฉันต้องขอโทษด้วยนะคุณพี่ที่ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันกำลาบมันเองค่ะ
นี่
นี่ตั๊กทำไมกินแต่หมูอะฮะทำไมไม่กินอย่างอื่นบ้าง รู้ไหมผู้ใหญ่สองคนเนี่ยยังไม่ได้กินหมูสักชิ้นเลยนะ เอาไปถือเองทำไมเนี่ย
น้องคะ เดี๋ยวพี่ขอสั่งกุ้งล็อบสเตอร์เพิ่มจานหนึ่ง ปูผัดผงกะหรี่ แซลมอนดองน้ำปลา
พูดเร็วเธอเนี่ยไม่เอาแล้วค่ะ ไม่ต้องเพิ่มแล้วค่ะ
เอ้า ทำไมล่ะคะแม่ ก็แม่บอกว่ามันกินกันไม่พอไม่ใช่เหรอ หนูก็จะสั่งเพิ่มไงคะ
นี่โอ้ดูลูกสะใภ้บ้านฉันสิ วันๆไม่ทำอะไรนอกจากเลี้ยงลูก นี่ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปนะฉันว่ามันไม่ไหวนะ เพราะฉะนั้นฉันเลยว่าจะให้ลูกสะใภ้ฉันนะไปขายปิ้งย่างหน้าหมู่บ้าน แล้วตอนเย็นค่อยกลับมาทำกับข้าวเลี้ยงลูก
ป้าคะ ป้าก็เกษียณอยู่บ้านมาตั้งหลายปีแล้วไม่ใช่เหรอคะ ทำไมป้าไม่ออกไปขายเองล่ะ
นี่มันไม่เหมือนกันนะ เป็นลูกสะใภ้ก็ต้องดูแลครอบครัวสิ
อ้าวเหรอคะ หนูไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย นี่กฎหมายเขากำหนดไว้เหรอคะป้า
นี่ เออไฟ ป้าได้ข่าวว่าไฟมีรายได้เยอะไม่ใช่เหรอ ไม่เหมือนลูกชายป้าทำงานหนักมาให้ใครที่ไหนก็ไม่รู้ใช้จนหมด ไหนไหนไข่มุกก็เป็นน้องสะใภ้น้องจะเปิดร้านขอยืมเงินให้น้องเปิดร้านหน่อยสิ
ใช่ นี่เปิดร้านปิ้งย่างเนี่ยนะ ใช้เงินไม่เยอะหรอก เป็นญาติกันนะก็ช่วยๆกันหน่อยนะ
เป็นญาติกันอย่างนั้นเหรอคะ งั้นแม่ก็ช่วยสิคะ เงินเกษียณของแม่เนี่ยยังไงก็ใช้ไม่หมดอยู่แล้ว เออคุณป้าคะ รหัส เอ ที เอ็ม ของแม่เนี่ยหนึ่งสองเยี่ยม ดูสิคะ แม่ทำงานมาตั้งนานเนี่ย แม่ยังไม่มีเงินเลย แล้วพวกเราล่ะคะ พวกเราก็แค่อายุสามสิบต้นๆเอง ก็ยิ่งไม่มีเลยค่ะ อีกอย่างเนี่ย เงินของบ้านหนู หนูไม่ให้คนนอกยืมหรอกค่ะ ได้ข่าวว่าลูกของไข่มุกเนี่ยร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง ตอนนี้ก็จะเลี้ยงลำบากหน่อยนะ อ่ะ พี่ให้ ตัวนี้เนี่ยพี่ชงให้ลูกพี่กินตลอดเลย ลองเอากลับไปดูนะ
ขอบคุณนะคะพี่สะใภ้
เอ่อ เมื่อกี้ตอนกินข้าวเนี่ย ก็อย่าถือสาคำพูดของพี่เลยนะ ที่พี่ไม่ให้ยืมตังค์เนี่ย ไม่ได้เป็นเพราะไข่มุกหรอก แต่พี่คิดว่าข้อเสนอของป้าแพรเนี่ยไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่อ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันเข้าใจ จริงๆแล้วฉันเองก็แอบอิจฉาพี่สะใภ้เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าฉันเป็นเหมือนพี่ ฉันก็คงไม่โดนแม่สามีรังแกแบบเนี้ยค่ะ
แต่ก่อนเนี่ย พี่ก็เป็นแบบไข่มุกอย่างนี้แหละ แต่พี่แค่รู้สึกว่าคนบางคนเนี่ย ยิ่งเราให้เกียรติเขา เขาก็จะยิ่งมารังแกเรา
นี่มานั่งอู้อะไรตรงนี้เหรอ งานบ้านเนี่ยทำเสร็จหรือยัง
เออแม่คะ หนูเพิ่งจะได้นั่งพักเองนะคะ เมื่อกี้หนูเพิ่งล้างจานเสร็จเลยค่ะ
แล้วให้นมลูกกันเหรอฮะซักผ้าเสร็จหรือยังทำไมเดี๋ยวนี้ขี้เกียจจังเลยอะฮะ
เดี๋ยวหนูจะไปทำเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
นี่ตั๊กจะไปไหนอะ
คือแม่หนูกำลังจะผ่าตัดอะค่ะ หนูต้องรีบไปหาแม่
ไม่ได้นะค่ารถไปกลับก็สองพันกว่าบาทแล้วอะฮะถ้าเธอไปใครจะทำงานบ้าน
แม่คะ แต่ว่าหนูไปแค่สองวันเองนะคะ ถ้ามีอะไรเนี่ยแม่รอให้
ยังยังไงฉันก็ไม่ให้ไปเธอแต่งงานอยู่ในครอบครัวฉันแล้วยังจะมีหน้ากลับไปดูแลแม่อีกเหรอ
ทำไมจะกลับไม่ได้ล่ะครับ ตั้งแต่งงานมาเป็นเมียผม ไม่ได้มาเป็นคนใช้แม่นะครับ ไปกันเถอะที่รัก
เจ้าไฟ
นี่คุณ ทนแล้วมันจะได้ประโยชน์อะไรอะรอบหน้าถ้าแม่ยังเป็นแบบนี้อีกอะคุณอย่าไปยอมนะ เถียงยังไงก็ได้เอาให้ชนะไปเลย
ตั้งแต่วันนั้นเนี่ย พี่ก็ไม่ยอมแม่ผัวอีกต่อไป แล้วพอพี่แข็งแกร่งขึ้น กล้าขึ้น เขาก็จะอ่อนลงแทน เขาจะรังแกแต่คนที่อ่อนแอ ไม่กล้ารังแกคนที่แข็งแกร่งกว่าหรอก แต่เรื่องนี้เนี่ย พี่ก็ต้องขอบคุณสามีของพี่ ที่ทำให้พี่เนี่ยกล้าทำอะไรแบบนี้ เขาเข้าใจพี่ เลยทำให้พี่กล้าตัดสินใจ แล้วก็มีชีวิตอิสระ แล้วพี่ก็เชื่อนะ ว่าไข่มุกเนี่ยก็ทำได้เหมือนกัน
สาวๆ คุยเรื่องอะไรกันอยู่เหรอ ผมเห็นมาแต่ไกลอะอารมณ์มาเต็มเลยนะ
ไม่มีอะไรหรอก ก็แค่คุยเรื่องราวที่ฉันเคยผ่านมาก่อนอะ
สู้ๆนะน้องสะใภ้